สวัสดีครับ วันนี้จะพามา รับชม ดอกไม้สวยๆที่หน้าบ้านผมนะครับ ดอกไม้ที่ปลูกเลี้ยงในกระถางนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กัน ตลอดมา มาชมดอกไม้ ผ่อนคลายครับ ผ่อนคลายจิตใจ หลังจากซีเรียส เรื่อง รำผิดกระบวนท่าไปนิดนึงในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ อัปโหลดวิดีโอเลยครับ เพราะว่าต้องทำตามกฎของพี่ยู ช่วงแรกไม่ค่อยรู้กฎเขา เขาถึงว่า เข้าเมืองตาหลิ่วแล้วก็ ต้องหลิ่วตาตาม มาชมดอก ลีลาวดีนะครับ นี้ต้นจะโตขึ้นมานิดนึงอยู่รั้วข้างบ้านครับเป็น ดอกไม้ สีขาว เหลืองชมพูนะครับอ่อนๆ ชมแล้วสบายตาสบายใจครับ ได้มาจาก เพื่อนๆ ที่กรุงเทพครับก็ฝากมา แล้วต้นนี้ดอกสีแดงต้นเล็กนิดนึงครับ สงสัยได้ปุ๋ยเยอะ <laughs> ต้นดอกสีแดงจะได้มาจากรีสอร์ทของพรรคพวกกันครับ ถ่ายดูสองต้นนะครับ เห็นอยู่ในโอ่งเล็กๆ ใส่แฟน เด็ดไปใส่แล้วก็ถ่ายรูปเล่น กำลังสวยงามนะครับเปล่งปลั่งเลย แล้วจะมีต้นหลังบ้านอีกนะครับแต่ ไม่ได้เก็บภาพมาฝาก เอาแค่ช่วงหน้าบ้านครับเพราะว่า เดินมากำลังจะมาเปิดร้านกำลังจะทำงาน ไม่เห็นมันสวยดีเนาะเลย เก็บภาพสวยๆมาฝาก เพื่อนๆนะครับ มารับชม รับนั่นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาอัปโหลดภาพอัปโหลดอะไร ปกติเขาบอกว่าให้อัปโหลดวันละ ครั้งวันละครั้ง ทุกวันทุกวัน ยอดก็ขยับขึ้นมานิดนึงแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัปโหลด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ